โอ้โหเช้านี้ฮะน้าเล็กก็ มาจิบกาแฟยามเช้าอีกแล้ว ชมธรรมชาติริมคลองฮะ วันนี้ลมแรง อยู่อีกมุมหนึ่งมันหนาวนะบนสะพานมันหนาว ก็เลยต้องมา จิบกาแฟหลบๆอยู่ มุมริมคลองตรงนี้นะ ลมน้อยๆหน่อย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้ก็ บรรยากาศสบายๆอีกแล้วที่สัตหีบเราฮะ24 องศา นะ ถือว่าหนาวเลยนะ ที่อื่นเขา18 องศาเนี่ย <laughs> แสดงว่าเขาหนาวมากนะ น้าเล็กยังไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวนะ ก็ใส่แค่ผ้าพันคอแค่นั้นเอง เช้านี้มาจิบกาแฟแจ้งข่าว FC หน่อยเพราะว่า ช่องนี้ มีแจ้งเตือนว่าปิดการสร้างรายได้ นะ คือไม่ทราบสาเหตุเลยว่า เกิดจากอะไรหรือว่าคลิปเก่าๆที่มันมีปัญหา นะ ก็แจ้งแฟนคลับไว้ว่า น้าเล็ก คงต้องไปเปลี่ยนช่องลงนะ ลงที่ ช่อง น้าเล็กคนช่องจอม นะ เป็นอีกช่องหนึ่งเป็นช่องสำรองของน้าเล็ก งั้นใครที่ ติดตามช่องนี้ อยากจะคุยกันอยากจะไปทักทายกันก็ไปที่ช่อง น้าเล็กคนช่องจอมเดี๋ยวน้าเล็กจะลง ช่องไว้ให้นะ ก็เข้าไปให้กำลังใจกันนะ ส่วนช่องนี้เราก็ต้องไปยื่นอุทธรณ์ก่อนว่ามันจะได้ยังไงได้หรือไม่ได้ นะก็ไม่เป็นไร นะก็ ให้รู้ว่า จะเปลี่ยนไป ลงคลิปเต็มๆในช่องนั้น นะ ส่วนช่องนี้ก็อาจจะลงบ้างประปรายนะ รอการอุทธรณ์ไปก่อน ก็ฝากแจ้งข่าวกันนะ สำหรับใครที่ตามไปก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะ เดี๋ยวคงไปเจอกันที่ช่องนั้น คือ ช่องนั้นน้าเล็กตั้งใจไว้แล้วว่า อนาคต ว่าจะทำเป็นเกี่ยวกับวิถีชีวิตที่ ช่องจอม ที่บ้านเกิด นะก็วางแผนไว้แล้ว ก็ ข้อมูลก็ไม่ได้ค่อย คลิปก็ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะแต่ว่าลงบ้างประปรายนะแต่ตอนนี้ ต้องเปลี่ยนไปลงช่องนั้นเยอะแล้วแหละ นะก็ ขอขอบคุณนะที่ ติดตามกันดูแลกัน เจอกันที่ช่อง น้าเล็ก คนช่องจอม สวัสดีครับ